สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับช่องคนทำไฟไทยอีสานเหมือนเดิมนะครับวันนี้ ก็มีลูกค้าเขาส่งหม้อ ตัวนี้มาซ่อมนะครับเขาบอกว่าไฟดูด แล้วก็ไม่ร้อนก็จะมาลองดูกันนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะ เบื้องต้นก็จะ ลองเทสดูก่อนนะครับจะขอเช็คดูก่อนว่าลงกาวหรือไม่นะ การเช็คการลงกาวก็ จะประมาณนี้นะครับ นี่เลยครับ อุปกรณ์ ของเรา ก็ ดิจิตอลมิเตอร์ ครับผม
หม้อเป็นไรพี่
หม้อเสียไม่ร้อนไฟดูด อาการครบเลยครับ <coughs> อาการครบเลยวันนี้ก็เลยจะมาทำการซ่อมดู ว่าเกิดอะไรขึ้น เบื้องต้นก็ จะวัดค่าก่อนนะ ว่า ทำไม ถึงไฟมีไฟดูดเนาะ มาลองดูก่อน ว่าทำไมไฟดูด
ครับสวัสดีครับตามต่อครับขั้นตอนการทำลาย
ค่าช็อตก็ไม่มีนะครับ
นะครับขั้นตอนการติดหัวท้ายหรือว่าหัวจรวดนะครับครับหัวจรวดแบบนี้เรา ก็จะไปร้อยเข้ากับสร้อยแบบ
วัดค่าแล้วไม่ขึ้นนะครับ
ร้อยเสร็จแล้วเราจะไปแต่งเพื่อติด
อ่ะสายชุดนี้ไม่น่าจะช็อต เพราะผมเช็คแล้ว 0 โอห์มแล้ว ก็ไม่ช็อต
ไปชั่งน้ำหนักครับแล้วเราก็ จะคิดออกมาว่าเส้นหนึ่งหนักเท่าไหร่ครับ ครับเพราะสองบาททำเสร็จแล้วเปอร์เซ็นต์ต้องได้ 95% ขึ้นนะครับ
ไปกี่คนเนี่ย
ก็จะลอง test ดูก่อนนะครับว่า
เดี๋ยวผม
เกิดจากอะไรเนาะ
หนักไม่ถึงก่อน เดี๋ยวล้างรถก่อน
โอ้ ก็ ดูนะครับ
เป็นไรครับ
220 ขึ้นมาเลย จะไม่ดูดมันก็คงอยู่ไม่ไหวครับ
ดูไม่ตายนะ
ดูด
220
ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการชำแหละครับ เราจะ ซ่อมให้พัง ทำ mark เอาไว้ก่อนนะครับทุกครั้งที่ จะถอดจะรื้ออุปกรณ์ไฟฟ้า ให้ทำ mark ไว้ก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะลืม ทำ mark หรือ
ถ้าไฟดูดพี่บอกผมนะผมช่วยได้
อ๋อ
เพราะผมอยู่ใกล้
คงบอกไม่ทันแล้วครับ <laughs> หรือถ่ายรูปไว้ก็ดีนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้า
เฮ้ย
เริ่มกินแล้วไม่ค่อยรู้เรื่อง
กินอะไรไม่รู้เรื่อง
เอา
โอ้โห ภาษากินเส้นกินไม่รู้เรื่องพี่กินกาแฟไหนรู้เรื่อง
เนี่ยตอนพอได้อยู่
นานแล้วนะ
เอาเบอร์โต้มาให้ได้นะ
เช็คค่าความต้านทานกันก่อนนะครับว่า เจ้าตัวนี้ มีค่าความต้านทานอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ ถ้าเราเช็คค่าความต้านทาน ดูว่า จะ zero ไหมหรือว่ามีค่าความต้านทานอยู่ที่เท่าไหร่ลองดูก่อน
การสถานกลางและดับเพลิงจะตั้งอยู่
โอ้โห 0 4 44 45 โอห์ม
ก็มาเปลี่ยน
ได้ยังได้แล้วเหรอ
ที่หนึ่ง
วันนี้
ก็พอได้ครับ <coughs> เบื้องต้นผมก็คงต้องถอด เจ้าตัว
อยู่ข้างล่างนี่แหละ
ผมขอ
นั่งรอตัวเองอยู่ไง
ถ่ายรูปไว้ก่อนดีกว่า
งานปรับอากาศและแห้ง
เพราะว่า
จ้า
อาการของเขาคือไฟดูดไฟจะ มันมีสองอาการคือไม่ร้อนหนึ่งกับไฟดูดหนึ่ง ต้องแก้ไขทีละอาการนะครับ ผม ก็จะจัดการเรื่อง อาการไม่ร้อนก่อนนะครับ ลองดูก่อนว่าอาการไม่ร้อนเกิดจากสาเหตุใด ก็ง่ายๆเลยครับอาการไม่ร้อนคือไฟไม่ครบวงจร ไม่ต้องคิดเยอะ เจ้าตัวนี้ผมเข้าใจว่าเป็นเทอร์โมฟิวส์นะครับ เรามาดูกันว่าเทอร์โมฟิวส์ยัง ใช้งานได้อยู่หรือไม่ เทอร์โมฟิวส์ขาดครับ มาดูกันว่าเทอร์โมฟิวส์ตัวนี้ มันกี่องศา เทอร์โมฟิวส์ครับ ตัวนี้ คือไฟไม่เข้าไม่ร้อนนะครับ เทอร์โมฟิวส์ของเขาก็จะอยู่ที่ 10 แอมป์ 210 องศานะครับ ก็ดูกัน
ไม่อยากอะ
ถ้าอย่างนั้นก็จะไม่ต้องไอ้นี่ผลิตภัณฑ์มีแล้วก็ไม่ต้องไปซื้อ
ผลิตภัณฑ์มีทุกอย่าง
ครับ ทีนี้ต้องรอมาถึงวันสุดท้ายนะ
<laughs>
ผมจะต้มกินก่อนได้ก็ไม่ได้กลัวปีใหม่ผมไม่มี
ไหนเทอร์โมฟิล ตัวไหน
นี่ไงเทอร์โมฟิล
อ๋อ
สรุปเป็นที่เดียวแล้วที่มันรั่วลงตัวอื่นแล้วมันดูดผมอ่ะเพราะอะไร
เดี๋ยวก่อนคือ
มันมีหลายอาการเหรอ
ใช่มันมีสองอาการอาการแรกอ่ะให้ร้อนก่อน
ที่ อืม
แล้วอาการสอง
ระบาด
ผมว่าที่พังเพราะว่ามันลงนั่นแล้วมันทำให้ตัวนี้พังด้วยป่ะ
มันวนกลับ
ว่าผมโอนให้ยังผมลืมมันยังไม่ได้กดตังค์มาจากบาท
ไม่ครบลูปมันก็เลยจะต้อง
พัง
หาที่ ห
สรุปแล้ว
เอาได้เด้อ
าลูปมันให้ครบก่อน
สายมันน่าจะรั่วก่อน
สายไม่รั่วนะสายไม่รั่วเช็คแล้วสายไม่รั่ว
แล้วทำไมมันวนนะ
เป็นหนี้ข้ามปีไหมเนี่ย
ตอนแรกผมแม่งเฮ้ย ว่าจะเอาไม่เอาไปนะเอาแต่ตัวพลาสติกมันจะดีกว่าถ้างั้นนะถูกไหม มันมีสองรุ่นนะให้หม้อตัวนี้
นี่ย่ออะไรโอโต้ป่ะ
จ้ะ
อันนี้
ซื้อมา600เองอะค่าซ่อม1,000ก็ไม่ใช่นะ
ก็ไม่ถึงพันหรอก800ก็พอ
งั้นผมไปซื้อ
ถูกปะเนี่ย
<laughs> นะซ่อมให้
โอ
ข้องมันซ่อมได้ เราก็จะใช้เจ้าตัวนี้แทนนะครับ ตัวนี้
ที่จะมาเทียบดูไงว่าอาจารย์ไหนมันให้ใกล้เคียงกันมากที่สุด
บัว
แต่มีใกล้เคียงกันน่ะหลายเจ้าแต่ว่ามันเป็นอั้นหมดเลย
อาจารย์เติ้ลให้อะไรอ่ะ
ยังมาแต่ตัวเป็นอย่าง
นะ
อาจารย์เติ้ลให้อะไรอะคะ
ใครนะ
อาจารย์เติ้ล
ต้น
เป็นอย่างอ่ะ
เติ้ลตะวัน
ไม่รู้จัก
โอ้
เจ้านี้ไม่รู้จัก
รู้จักแต่แม่น้ำหนึ่ง
อุ้ย แม่น้ำหนึ่ง
ผมแม่น้ำสองแม่น้ำสามนู่นนะตามมาทีละคนทีละคน
ไม่
กินเรียบ
ซื้อหวยอะไร
ไม่รู้เขานั่งคาดเดามาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้ว
หนูว่าสามมา
แต่ทางล่างเลขอ่ะฮะ
เขียนมา
จ้า
ตายแล้วสามมาแล้ว
เยอะๆขีดค่าทิ้งหมด
สามมาแล้วเห็นไหมนะตอนนี้จะหาตัวที่ไม่อั้นไงเพราะตัวอั้นปีนี้ไม่น่าจะออกสิ้นปีนี้
สามมา เดี๋ยวปีที่แล้วงวดมันออกปีที่แล้วมันออกอะไร
อ้าวอั้น
เราเซียนหวยมาเจอเซียนหวยแล้ว
ปีที่แล้วเลยเหรอ
ปีที่แล้ว663อ่ะมันออกอะไร
ย้อนหลังไกลแค่ไหน งวดที่ผ่านมาหรือว่า
ไม่เอาปีที่แล้วสิงวดนี้ของปีที่แล้ว
โอ้ยไม่ได้ดู
ไปดีกว่าเราเซียนขี้เหล้าเราหนีก่อน
ดูให้หนูหน่อย
ฟังแล้วปวดหัวไป
เลขอั้น ตัวดูในโทรศัพท์กัน
โทรศัพท์ฉันเนี่ย
นี่กำ ลังใช้สมาธิเพ่งเล็งอยู่เนี่ย ว่า เลขอั้น ที่ไหนยังไม่ได้เลยเอาดังไม่เห็น เรายังไม่ให้มาตอนเย็นนู่นเลยมั้ง
ผ่อนลงหน่อย ก็จะ
รถ มีสตรอเบอรี่มียาคูด้วยนะ หอมกินง่าย
ทดลองว่าแผ่นความร้อนเขาเมื่อเขาทำงานเนี่ยมันจะกี่องศาเนาะ
ไม่เคยกินเลย
ก็ใช้เวลาสักครู่นะครับ
ไม่รู้เห็นไอ้ย่ามันเคยพากินผสมกับไอ้โชเวฟอะ
มันก็กินได้แล้วแต่คนผสม
เราก็จะเห็นได้ว่า
เมาเลย
หลอดไฟ
เมาชิบหายผมชอบเอามาผสมเบียร์ผสมเหล้ากิน
มันจะขึ้นมาที่ไฮนะ ผมก็จะตรวจเช็คความปลอดภัยกันก่อนนะครับ
ง่าย
ว่าโวลต์มีเข้ามาไหม
ใส่เข้าไป เบียร์ทั้งเหล้าทั้ง
ขวดใหญ่เท่าไหร่วะ
ขวดละ80
เออถูกดีว่ะ
ขวดเล็กนะแต่มันขวดเล็กนะมันก็เหมือนเหล้าขาวขวดน้อยอ่ะ
โวลต์เข้ามาที่110องศา
เอาไหมล่ะ
เราจริงอ่ะ
110โวลต์นะครับ110โวลต์
พอแล้ว
ซึ่งนี่ก็เป็นอันตรายต่อมนุษย์แล้วแต่ถ้ายัง55อยู่ก็คือ
สั่งเมาไหมเนี่ย
จะไม่มีอันตรายส่วนความร้อนนะครับความร้อนตอนนี้กระจายขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวก็เมาอีกเลย
เอาเชเวฟไปด้วยนะ
ยังไม่สั่งเมาเลยเนี่ย
ไม่รู้ว่าเมื่อเช้าแม่งกลับมาติด3ตื่นมา 7:30โอ้ เมียไม่ตื่นทำงานเธอไม่ทำงานเหรอทำดิ
ขึ้นไฮแล้วครับ
7:30นะอ๋อเหรอ ปกติจะปลุก 6 โมงไง
องศาเกินแล้วครับ
โอ้แม่ง
มันขายหรือว่าเซเว่นตอนนี้
ซื้อนี่ไงร้านพี่เล็กเนี่ยร้านแรกเนี่ย
เหรอ กินแล้วโซยเบียร์
ขึ้นไฮ
เบียร์อื่นมา
นะครับ
ชอบเลย
ก็โอเคครับ
กินแล้วมันคึกคืนคึกคืนเนี่ยกินเบียร์แล้วแม่ง มัน ไม่รู้อ่ะกินแล้วมันง่วง